Happy birthday to you.
เป่า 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 เออ เอาอีก เอาอีก
เป่า เป่าเลย เป่าเลย เออ เออ พูดนั้น พูดนั้น
เออ เก่ง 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 สุขสันต์วันเกิด
เอามากินเลย
ใครว่ากินเนี่ย
กินเลย
เอาอันนั้นมากะนี่เนาะ ตักก่อนลูก ตักก่อน ตักก่อน เออ ตักก่อน เอาอันนี้ออกก่อน เอาใส่จานปู เอาหยิบอันนี้ออกก่อน เออ เดี๋ยวให้ปู่หยิบออกก่อน อันนี้เขาไม่ขาว อย่าพึ่ง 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 เอา ทีนี้อ่ะ เนี่ย มือจ้อนข้างหลังมา จ้อนน้องไว้เนาะ จ้อนน้องไว้เนาะ เดี๋ยวกันนะ เออ
ทำยงขนาดนี้
สอง เนี่ย พาข้างหลังกู จ้อนสองกัน
น้องตักอยู่ไหนวะนะ ตัก
อันนี้ออกมาที่ไง เออ คนละเนี่ยออก
เนี่ย ออก ผม
เนี่ยจะจ้อนเคาะ
เนี่ย เคาะยังไง
จ้อนมันน่ะ เปิดเอาย้อนมันตัวเองแล้วคุณหนู
เอาเลยนะ
เอาเลย
กัน มีหน้าจ้อนน้องเนาะ นี่ละ อ่ะ กินไปเท้าเนี่ย นี่
นี่ นี่หนู อันนี้เหมือนกัน โอ้ อาจารย์มา นั่นละ เอาไหมฮะ เนี่ย อ่ะ
นี่ตัด นี่ตัด นี่ตัด
อ่ะ นี่จับคนเดียวมา
นี่ตัดเลยนะ
อ่ะ เดี๋ยวตัดให้ คดมา เอามา เอามา เอาไป ตัด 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 ตัดมา ตัด
ตัดลงเลย
คนมา คนมา น่ะ คนมา
ตัดลงเลย
เออ